สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเปิ้ลนะคะใน อี พี ที่สองนะคะ วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นป หก นะคะ ใน อี พี นี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องกลสุภาพหรือกลแปดนะคะ ครูจะมีบทอาขยานมาให้นักเรียนได้ฟังนะคะ เป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะคะ แล้วช่วยกันสังเกตนะว่าบทอาขยานบทนี้นะคะ มีอะไรที่แตกต่างจากที่เราเคยเรียนกันมาแล้วบ้างนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปฟังบทอาขยานกัน
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นมนุษย์หรือเป็นคน ของพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ จากหัวข้อธรรมในคำกลอน ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เล่มหนึ่ง การอ่านทำนองเสนาะ
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเรา ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิด จิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใคร ไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบค้นคว้า ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชื่อนเอ่ย
หลังจากที่นักเรียนได้ดู บทอาขยานเป็นมนุษย์หรือเป็นคนไปแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาสังเกตลักษณะฉันทลักษณ์ของ กลอนสุภาพบทนี้กันนะคะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน คำว่าสูงกับคำว่ายูงจะสัมผัสกันนะคะ ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาคำว่าขนกับคำว่าคน คำว่าคนกับคำว่าตน ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา คำว่าสงบกับคำว่าครบ คำว่ามากับคำว่าสา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง คำว่าสากับคำว่าลา คำว่าลากับคำว่าดา นี่คือฉันทลักษณ์ของกลสุภาพนะคะ ว่าในแต่ละวรรคจะมีการสัมผัสระหว่างวรรคและมีการเชื่อมบทเพื่อที่จะส่งให้บทต่อไปนะคะอ่ะ ในชั่วโมงนี้ครูขอจบการสังเกตลักษณะฉันทลักษณ์ของกลแปดไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็บทอาขยานเป็นมนุษย์หรือเป็นคนเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในชั่วโมงหน้า ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับความหมายของกลแปดหรือกลสุภาพ ให้นักเรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงนี้ นะคะ ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ